ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ลุงพลสวนกลับลีน่าจังหน้าหงาย หลังทนไม่ไหวโดนด่าแรงกลางไลฟ์สด จากกรณีนักร้องลูกทุ่งยอดนิยมอย่างจินตลาพูนลาภได้ทาบทามลุงพลหรือใจพลวิภาให้ไปขึ้นคอนเสิร์ตเต่างอยด้วยกัน และเพลงที่จะนำไปร้องด้วยกันคงจะหนีไม่พ้นเพลงเต่างอยที่โด่งดังอยู่ตลอด ต่อมาทางด้านลีน่าจังได้ออกมาไลฟ์สดเหน็บแรง นักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างจินตลาพูนลาภว่าเกาะกระแสลุงพลแห่งบ้านกกอก ซึ่งก็ทำให้มีชาวเน็ตนั้นต่างแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลาย ทั้งทางบวกและทางลบ ล่าสุดนั้นลุงพลเปิดเผยว่าตนได้ฟังคลิปของลีน่าจังแล้ว ตนไม่รู้ว่าลีน่าจังเป็นใคร ซึ่งตนถือว่าเป็นสิทธิ์ของลีน่าจังที่จะพูดอะไรก็ได้ เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขา ตนไม่โกรธ เพียงแค่คำพูดบางคำไม่น่าพูดออกมาแรงขนาดนั้น ตนก็รู้สึกว่ามันดูไม่ดี ทั้งนี้ตนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ตนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลีน่าจังคือใคร เคยได้ยินแต่เรื่องข่าวการเมืองบ้าง แต่ไม่รู้ลึกๆ ตนได้ฟังคลิปแล้วก็ไม่รู้สึกเกลียดลีน่าจังแต่อย่างใด ตนไม่รู้ว่าจะเกลียดเขาทำไม เพราะตนกับเขาไม่รู้จักกัน และไม่รู้ด้วยซ้ำว่านิสัยของเขาเป็นอย่างไร เรื่องนี้นั้นไม่ได้กระทบกับจิตใจตน และอะไรที่ไม่ดีก็จะไม่เอามาแบกรับไว้ ส่วนคนจะมองว่าพี่จินตลามาเกาะกระแสตน หรือใครมาเกาะกระแสก็ไม่ได้คิดอะไร ตนปล่อยวาง อะไรที่เป็นด้านลบตนก็ไม่เก็บเอามาคิด อะไรที่เป็นด้านบวกก็เอามาเป็นพลังใจ ส่วนใครจะเกาะกระแสตนตนก็ยินดี หากเป็นสิ่งที่ดีและไม่กระทบผู้อื่น